นายกครับบางสะแกต้องรอดใช่ไหมครับ
บางสะแกบ้านคลองเราต้องรอดค่ะ
ไม่ของรอดไหมครับพี่
ยอด เอ้สู้ค่ะ สู้สู้โอเค
เผื่อตามบ้านต้องใช้อีกพี่ๆจะได้อันนั้นได้เลย แล้วขาดอะไร ขาดอะไรพวกพี่โทรบอกเลยห้ามเกรงใจผม
ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแล
วัน
เธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี